โอเคครับ สำหรับวิชาวิทยาศาสตร์ โลก และอวกาศนะครับ ก็เดี๋ยวครูให้ความรู้เพิ่มเติมก่อนเนาะนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับเกี่ยวกับกาแล็กซี่นะครับที่ นาริสหรือว่าสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติของไทยนะครับเขาแปลมาให้เนาะเกี่ยวกับกาแล็กซี่นะครับที่มีชื่อว่า เอ็ม เก้าสิบหก นั่นเองนะครับเขาบอกว่าเป็นกาแล็กซี่ที่มีลักษณะรูปร่างไม่สมมาตรนะครับ โดยมีการบันทึกผ่านกล้องโทรทัศน์ฮับเบิลนั่นเองเนาะนะครับ โดย กาแล็กซี่ เอ็ม เก้าสิบหก เนี่ยหรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า เอ็น จี ซี สามสามหกแปด นะครับเป็นกาแล็กซี่ที่มีลักษณะรูปร่างเป็นกังหันนะครับอยู่ในกลุ่มดาวสิงโตนะครับอยู่ไกลจากโลกเนี่ยนะครับประมาณ สามสิบห้า ล้านปีแสงมีเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ หนึ่งแสน ปีแสง ขนาดใกล้เคียงกับ ทางช้างเผือกกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเราเลยนะครับ โดย รูปร่างของเขาเนี่ยมันไม่สมมาตรเนาะนะครับเนื่องจากมันจะมี กาแล็กซี่ที่อยู่ใกล้เคียงนะครับมาดึงดูดเอาจุดศูนย์กลางนะครับแกนกลางของกาแล็กซี่ซึ่งแกนกลางของกาแล็กซี่เนี่ยมันจะเป็นจุดศูนย์รวมของมวลทั้งหมดของกาแล็กซี่ละนะครับก็คือถูกดึงดูดเข้าไปอยู่ในโซน ใจกลางของกาแล็กซี่นั่นแหละนะครับซึ่งมันมีมวลมากเนาะนะครับบริเวณใจกลางกาแล็กซี่ดังนั้นนะครับ มันก็เลย ถูก แรงดึงดูดของกาแล็กซี่ข้างๆเนี่ยดึงดูดเอาแกนกลางให้มันเบี้ยวนะครับไม่อยู่ตรงกลางนั่นเองเนาะนะครับ โดยภาพก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับเห็นไหมจุดศูนย์กลางมันจะเบนมาทางด้านข้างนิดนึงนะครับ มันจะมาทางด้านข้างบริเวณนี้เนาะนะครับจริงๆจุดศูนย์กลางมันต้องอยู่ตรงนี้นะครับแต่นี้มันเบนมาตรงนี้นะครับเบนมาตรงนี้ ก็ เกิดจากการดึงดูดของกาแล็กซี่ที่อยู่ข้างๆนั่นเองนะครับอ่ะเนี่ยเห็นไหมจุดศูนย์กลางมันมาอยู่ตรงนี้แสดงว่าเกิดแรงดึงดูดจาก กาแล็กซี่ที่อยู่ด้านนี้นะครับอาจจะสันนิษฐานได้ว่ากาแล็กซี่ที่ดูดดึงดูด เขาเนี่ยนะครับอยู่บริเวณนี้นั่นเองนะครับ อลังการและสวยงามมากๆนะครับสำหรับ เอ็ม เก้าสิบหก อ่ะโอเค ไปเนื้อหาที่เราจะเรียนกันดีกว่านะครับ เทคโนโลยีนะครับ อวกาศและการประยุกต์ใช้นะครับก็สืบเนื่องมาจากเรื่องก่อนหน้าที่เราเรียนนะครับ เกี่ยวกับเทคโนโลยีอวกาศนะครับตั้งแต่กล้องโทรทัศน์นะครับ แล้วก็มียานอวกาศเนาะนะครับแล้วก็มีดาวเทียมนะดาวเทียมแล้วก็สุดท้ายเป็นจรวดนั่นเองนะครับจรวด ที่ส่งวัสดุต่างๆขึ้นไปในอวกาศนะครับต้องใช้ ความเร็วนะครับให้ถึงความเร็วหลุดพ้นนะครับถึงจะทำให้สามารถเคลื่อนที่ออกไปในนอกชั้นบรรยากาศของโลกได้นั่นเองนะครับพ้นแรงดึงดูดของโลกได้ทีนี้นะครับเทคโนโลยีก่อนหน้านะนะครับมันจะเป็นเทคโนโลยีที่หลักๆใช้ประโยชน์นะครับศึกษาใช้ประโยชน์ ภายในด้านนอกของโลกนะครับก็คือ นำไปใช้ประโยชน์ที่อยู่ในบริเวณที่ไม่มีแรงโน้มถ่วงมีอุณหภูมิสูงในอวกาศนะครับ แต่ทีนี้นะครับถ้าเรานำเอาวัสดุที่ทนความร้อนสูงนะครับ ทนสภาพแวดล้อมที่หนักหน่วงนะครับในอวกาศได้เนี่ยนะครับมาประยุกต์ใช้เป็นวัสดุที่อยู่บนโลกเรานะครับมันก็จะสามารถ ใช้และมีคุณภาพที่สูงขึ้นมากๆนะครับแต่ก็ต้องแลกมาด้วยราคาที่สูงเช่นกันนะครับเพราะว่า วัสดุที่มีคุณภาพดีนะครับต้องมีราคาที่สูงด้วยนะครับ จะสามารถจำแนกนะครับการประยุกต์ใช้นะครับเทคโนโลยีอวกาศเนี่ยได้สามด้านหลักๆก็คือวัสดุศาสตร์อาหารและก็การแพทย์นะครับ โอเคมาดูด้าน วัสดุก่อนนะครับด้านวัสดุศาสตร์นะครับเนื่องจากวัสดุที่ใช้ในการสร้าง เทคโนโลยีอวกาศเนี่ยต้องเป็นวัสดุที่มีความทนต่อสภาพแวดล้อมที่หนักหน่วงทั้งอุณหภูมิสูง ทั้ง แรงดึงดูดต่างๆนะครับแรงดึงดูดแบบการเคลื่อนที่อาจเกิดการเหวี่ยงนิดเดียวห้ามเกิดการหักนะครับ ความเหนียวอะไรพวกนี้นะครับต้องมีสูงนะครับ ดังนั้นนะครับวัสดุที่นำมาใช้ในการ ในการประยุกต์ใช้บนโลกเราเนี่ยนะครับ เมื่อนำมาประยุกต์ใช้แล้วนะครับวัสดุต่างๆเหล่านั้นมันก็จะมีคุณภาพสูงขึ้นนั่นเองนะครับ อย่างเช่นนะครับการผลิตเลนส์แว่นตานะครับจากคาร์บอนแข็งแรงพิเศษนะครับก็คือ เลนส์แว่นเนี่ยนะครับถูกนำมาเคลือบด้วยคาร์บอนแข็งแรงพิเศษอีกทีนะครับ จากเลนส์แว่นที่ตกอาจจะเกิดการร้าวอาจเกิดการแตกได้นะครับแต่ถ้าเราเอาคาร์บอนนะครับแข็งแรงพิเศษตรงนี้นะครับมาเคลือบเลนส์มาเคลือบอีกทีนะครับ เวลาตกนะครับ ตรงคาร์บอนแข็งแรงพิเศษเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดความแข็งแรงกันกระแทกได้นะครับทำให้แก้วด้านในไม่เกิดการแตกร้าวนะครับก็มีความแข็งแรงทนการกระแทกได้ดีมีอายุการใช้งานเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมี aerogel นะครับ aerogel aerogel ก็เป็นวัสดุ นวัตกรรมหนึ่งนะครับที่นำไปใช้ในอวกาศแล้วก็นำมาประยุกต์ใช้ในโลกของเรานะครับก็คือเป็นวัสดุที่มีความหนาแน่นต่ำมีความเบานะครับเนื่องจากมีรูพรุนเนี่ยอยู่ข้างในนะครับเยอะนะครับมีความเบาแต่ว่ามีความเหนียวและทนความร้อนสูงมากๆนะครับดังนั้น เขาจึงนำมาประยุกต์ใช้ในการผลิตชุดนักดับเพลิงเพื่อป้องกันไฟป้องกันความร้อนนะครับ ชุดนักแข่งรถนะครับนักนักแข่งรถที่เร็วๆอ่ะเวลาชนเกิดไฟไหม้ก็จะทนความร้อนชุดไม่ไหม้นะครับเซฟคนขับได้นะครับแล้วก็เวลา ตกลงล้มลงไปนะครับถลายกับพื้นนะครับ ชุดก็จะไม่ขาดทำให้ผิวหนังต่างๆก็จะไม่เกิดการได้รับบาดเจ็บอะไรต่างๆนั่นเองนะครับทำผ้าห่มเก็บความร้อนนะครับหรือว่าทำพื้นรองเท้าเก็บความร้อนนะครับเอาไว้ใช้ในประเทศที่มีความเย็นอากาศเย็นมากๆนะครับแล้วก็นักเดินทางแบบ ปีนเขานะครับในเขาที่สูงๆอย่างเช่นภูเขาเอเวอเรสต์นะครับยอดเขาที่มีความเย็นเยือกมากๆนะครับพวกนี้นะครับก็ต้องใช้ผ้าห่มแล้วก็รองเท้าที่ เก็บความร้อนไว้ได้ดีๆนะครับเพื่อที่จะไม่ทำให้ร่างกายและเท้าแล้วก็ส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยนะครับ เก็บความร้อนไว้ได้ดีนะครับไม่ให้หนาวจนเกินไปนั่นเองนะครับอันนี้ก็ การสร้างมาจากแอโรเจลนั่นเองนะครับวัสดุที่เรียกว่าแอโรเจลอันนี้ก็จะเป็นการทนการแตกหักนะครับทนน้ำหนักของเหรียญนะครับได้นั่นเอง นอกจากนี้ก็ยังมีการผลิตโฟมนิ่มพิเศษนะครับแบบนี้ ตรงโฟมนิ่มพิเศษตรงนี้นะครับก็จะเป็นโฟมที่มีความนิ่มสามารถรองรับน้ำหนักเนี่ยนะครับ ได้มากกว่าปกตินะครับมากกว่าโฟม ฟูกธรรมดานะครับ ก็มีการนำมาใช้ทำเป็นหมอนนะครับเพื่อลดน้ำหนักการกดทับแล้วก็ทำเป็นเตียงต่างๆในโรงพยาบาลที่ช่วยให้ สำหรับผู้ป่วยที่นอนติดเตียงนะครับผู้ป่วยอัมพาตอะไรพวกนี้ที่นอนติดเตียงไม่สามารถพลิกตัวเองได้นะครับเวลานอนนานๆนะครับอาจจะทำให้เนื่องจากน้ำหนักตัวเนี่ยมันไปกดทับณจุดจุดเดียวมันก็ทำให้เกิดแผลกดทับได้นะครับดังนั้นก็ ถ้ามีโฟมนิ่มพิเศษเนี่ยมันก็ช่วย เพิ่มระยะเวลานะครับ ในการเกิด แผลกดทับทำให้ร่างกายเนี่ยนะครับเกิดแผลกดทับได้อย่างเช่นถ้าปกตินะครับ ชุดปกติเนี่ยนะครับชุดนอนปกติเตียงปกตินอนติดเตียงเลยหนึ่งเดือนนะครับทำให้เกิดแผลกดทับแต่ถ้าเราใช้โฟมนิ่มพิเศษนี้ไปทำเตียงอาจจะ ทำให้การนอนอยู่ท่าเดียวใช้เวลาสามเดือนถึงจะเกิดแผลกดทับอะไรประมาณนี้นะครับช่วยเพิ่มระยะเวลานะครับไม่ให้เกิดแผลกดทับได้นานขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ ส่วนของเซลล์สุริยะอันนี้คือเราเจอกันบ่อยอยู่ละเจอกันทั่วไปอยู่แล้วนะครับหรือว่าแผงโซลาร์เซลล์นั่นเองเนาะนะครับ แรกๆช่วงแรกๆก็มีการนำไป ใช้ในดาราศาสตร์เทคโนโลยีอวกาศนั่นเองนะครับก็คือนำไปติดไว้ใน ทั้งยานอวกาศทั้ง ดาวเทียมนะครับต่างๆที่อยู่ในนอกโลกอ่ะเพื่อที่จะดูดเอาแสงอาทิตย์นะครับรังสีความร้อนจากแสงอาทิตย์เนี่ยมาเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าแล้วนำไปใช้ในอุปกรณ์เทคโนโลยีอวกาศนั้นๆนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยใช้กันแพร่หลายในผิวโลกมากๆนะครับใช้กันแพร่หลายมากๆ แล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นเทคโนโลยีด้านอาหารนะครับ ก็จะเป็นการหลักๆเลยนะครับเทคโนโลยีด้านอาหารนะครับก็จะเกี่ยวข้องนะครับกับ การทำให้อาหารเนี่ยมีอายุการเก็บรักษาได้นานนั่นเองเนาะนะครับ ก็วิธีการเก็บรักษาได้นานก็อย่างเช่นลดอุณหภูมิทำให้มันอยู่ในจุดที่แบบเยือกแข็งมากๆนะครับแล้วก็ดูดเอาความชื้นนะครับความชื้นภายในอาหารเนี่ยออกให้หมดนะครับออกให้หมดเพราะว่าความชื้นในอาหารเนี่ยเป็นตัวที่ก่อให้เกิดการบูดการเสียนะครับรวมไปถึงแก๊สออกซิเจนด้วยเนาะนะครับอากาศด้วยนะครับและน้ำเนี่ยแหละนะครับเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดอาหารเนี่ยเน่าเสียได้เร็วนะครับ ดังนั้นนะครับการที่จะทำให้อาหารเก็บรักษาไว้ได้นานเนาะนะครับก็ต้องมีการดูดเอาความชื้นออกจากอาหารชนิดนั้นนะครับให้แห้งสนิทเลยแล้วก็ลดอุณหภูมินะครับให้มันเย็นๆนะครับมันก็จะเก็บได้นานขึ้นนั่นเองเนาะแล้วก็ยังคำนึงถึงนะครับ สารอาหารความสะอาดต่างๆนะครับของอาหารที่ต้องนำไปใช้ในอวกาศนะครับเพราะว่าถ้าป่วยมาเนี่ยกินอาหารแล้วป่วยอาหารเป็นพิษมาเนี่ยนะครับ มันรักษาได้ยากนะครับเพราะว่าอยู่นอกโลกเนาะนะครับถ้าอาการหนักขึ้นมาก็คืออาจจะลงมาโลกไม่ทันนั่นเองแล้วก็ทำให้เสียงบประมาณในการขนส่งเนี่ยนะครับ สูงด้วยนั่นเองนะครับ รวมไปถึง น้ำหนักของอาหารนะครับก็ต้องไม่เยอะนะครับเพราะว่า เราขนขึ้นไปทีหนึ่งเนี่ยต้องอยู่เป็นปีสองปีนะครับบางทีหลายปีเลยนะครับดังนั้นอาหารที่ขนส่งขึ้นไปนะครับถึงจะต่อคนหนึ่งคนก็ต้องเยอะอยู่แล้วนะครับดังนั้นถ้าน้ำหนักหนักถ้ามันหนักมันก็ต้องใช้เชื้อเพลิงมากนะครับซึ่งยิ่ง มวลของยานอวกาศหรือว่าจรวดเนี่ยมากยิ่งมากมันก็ยิ่งใช้ เชื้อเพลิงมากแล้วอันตรายด้วยนะครับมันก็จะสู้กับแรงดึงดูดของโลกสูงแล้วก็อาจจะทำให้เกิดการระเบิดอะไรขึ้นได้ง่ายนั่นเองนะครับดังนั้นลดน้ำหนักไปได้ก็ดีนะครับรวมถึง คุณภาพของอาหารก็คือ มีอาหารที่แบบ ครบทุก หมู่นะครับอาหารครบทุกหมู่นะครับวิตามินแร่ธาตุ โปรตีนไขมันแล้วก็คาร์โบไฮเดรตนะครับต้องครบเนาะนะครับเพราะว่าร่างกายนะครับต้องมีความแข็งแรงสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลาเนื่องจากในอวกาศเนี่ยมันไม่มีแรงดึงดูดนะครับสิ่งนี้ก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยอ่อนแอไปครึ่งหนึ่งละนะครับถ้าไม่มีพวกแร่ธาตุจากอาหารพวกนี้กระดูกอะไรอาจจะเปราะก็ได้นะครับอาจจะเกิดโรคต่างๆขึ้นนะครับเนื่องจากขาดสารอาหารผอมแห้งแรงน้อยนะครับทดลองอะไรก็ไม่มีแรงอะไรแบบนี้นะครับ ก็อาจจะเกิดผลเสียต่อนักบินอวกาศได้นะครับดังนั้นก็การ สร้างอาหารที่นำไปใช้ในอวกาศมันก็ต้องมีอาหารครบห้าหมู่ปลอดภัยไม่มีเชื้อโรค ต่างๆมีน้ำหนักน้อยอะไรพวกนี้เนาะนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ อาหารข้างต้นเนี่ยเราเจอกันได้ทั่วไปนะครับปัจจุบันเนี่ยการ ฟิตในถุงที่เป็นสุญญากาศแล้วก็อาหารที่แบบถูกนำเอาความชื้นออกจนกรอบเนี่ยเห็นเยอะมากนะครับตาม Shopee Lazada ครูเห็นนะครับ แครอท เป็นผลไม้ผักรวมอ่ะนะครับเอามาใส่ในถุงเดียวกันซึ่งอาหารพวกนี้ถูกนำเอาความชื้นออกหมดละกรอบเหมือนขนมนะครับอร่อยเหมือนขนม แต่ไม่ครูไม่รู้ว่าเขาเอาไปแบบเติมน้ำตาลให้มันหวานขึ้นไหมนะครับถ้าเติมน้ำตาลหวานขึ้นก็จะอร่อยกินง่ายขึ้นเนาะนะครับแต่ว่าเห็นเลยนะครับตาม Shopee Lazada จะเป็น ผลไม้ผักนะครับที่ถูกดูดความชื้นออกหมดจนกรอบเลยนะครับจนกรอบเลยเหมือนขนมกรอบๆเลยแหละนะครับอันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีที่นำมาใช้นะครับบนโลกเรานะครับช่วงแรกๆก็ใช้ในอวกาศเนาะ แล้วก็ มีการพัฒนานะครับเกี่ยวกับ เบบี้ฟู้ดนะครับก็คืออาหารของเด็กนั่นเองนะครับ โดย ศึกษานะครับวิจัยมาจากจุลินทรีย์นะครับสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่อยู่ในสาหร่ายสีเขียวนะครับ ซึ่งจุลินทรีย์พวกนี้นะครับมีคุณค่าทางโภชนาการเนี่ยใกล้เคียงกับน้ำนมของแม่มากๆดังนั้นก็เลยนำมาใช้แก้ปัญหาเนาะสำหรับคุณแม่ที่ไม่มีน้ำนมนะครับหรือว่า เด็กทารกที่เกิดมาแล้วไม่กินนมแม่นั่นเองนะครับเราก็อาจจะเอาไปแต่งกลิ่นเพิ่มเติมให้ดูน่ารับประทานกินได้ง่ายขึ้นโดยการเติมจุลินทรีย์พวกนี้เข้าไปเพื่อให้โภชนาการ ที่มันไม่ขาดหายไปนะโภชนาการโภชนาการที่คล้ายๆกับน้ำนมของแม่เนาะนะครับไม่หายไปนั่นเองนะครับแต่กินง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ เป็นเทคโนโลยีในอวกาศนะครับที่เรานำมาประยุกต์ใช้ เกี่ยวกับด้านอาหารนั่นเองนะครับ โอเคสำหรับด้าน การแพทย์นะครับเดี๋ยวเอาไว้มาต่อกันในชั่วโมงถัดไปแล้วกันนะครับโอเคครับสำหรับคำนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ